เฮ้ย Godzilla มา
ช่วยด้วยอุลตร้าแมนช่วยด้วย
Mystery Box
บ็อกซ์กล่องปริศนา
วันนี้
เราจะเปิด
เราจะมาเปิด
มูซี บีบ็อกซ์กล่องปริศนา
Mystery Box กล่องปริศนา เย้
เย้
ดูสิว่ามีอะไรวันนี้
เนี่ยเป็นเด็กอยู่
ใช่ภูมิใช้คัตเตอร์ไม่ได้ เพราะมันคมมากเลย
ใช่ ต้องให้ผู้ใหญ่ทำให้1 2 3เปิด ไดโนเสาร์
ก็อตซิลล่าหรือเปล่า
ซีรา
ก็อตซิลล่าเต็มเลยอ่ะ
มามิแกะเลยนะ
เฮ้ยก็อตซิลล่า
เอาออกมาก่อน ว้าว
อะไรอ่ะเฮ้ยครับข้างในคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย แกะไหม
เด็กสิ
ไหนมาสิก็อตซิลล่าอะไรบ้างเนี่ย
มี
โอ้มีกี่สี
อุ้ยภูมิ
ใช่
ทาดาดา
เฮ้ย
อุลตร้าแมน
เฮ้ย อะไรเนี่ย
อุลตร้าแมน
อุลตร้าแมนเต็มเลย
ไหนภูมิเทออกมาสิ
ชิว
โอ้ สงสัยอุลตร้าแมนจะต้องมาสู้กับ
สัตว์ประหลาด
ก็อตซิลล่าแน่ๆเลย
โอ้โห
โอ้
มีกี่ตัวเนี่ย เยอะไปหมดเลย
อัพสัตว์ประหลาดมีด้วย
ไหนอุลตร้าแมนตั้งเรียงกันสิ มีตัวอะไรบ้างเนี่ยป้าไม่รู้จักชื่อมันเลย
หนึ่ง
สิ นี่มาไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้
แต่ตอนนี้อุลตร้าแมนซีโร่
ไว้ตรงนี้ ไหนนะภูมิเรียงสิ เรียงให้สวยๆเลย
หนึ่ง
ได้ไหมครับ เรียงให้สวยๆเลย
เชื่อ
อุ้ยไม่มีแรงแล้วเนี่ย
เปลี่ยน
เออ
มันนึกว่าเพื่อนทำไมเพื่อนโดนดับอ่ะ
นั่นสิ
เพื่อนโดนดับเอ้าโดนดับแล้วเนี่ย
อุ้ย
โดน
โอ้ดูตัวนี้ดิ
ไหน
หล่อมากเลยเนี่ย
หรอมา
ชื่ออะไรก็ไม่รู้เนี่ยป้าไม่รู้จัก
เสื้ออะไรแบบนี้
อุ้ยหมามีก็ไม่รู้อ่ะเหมือนแบทแมนปะเนี่ย
ดูวะ ไม่ใช่
ของมันไม่มีน้อยกว่าหรือเปล่าเนี่ย
ตัวของอุลตร้าแมนมีเยอะกว่า
โอ้เสร็จแล้วไหนดูสิมีกี่ตัว
1
2
2 3
4
4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
5 10 11 12 มี14ตัว
4
เยี่ยม
2 3 4 5
5
6
6
7
7 8 9 10
มี10ตัวนั่นเองเด็กๆ
เดี๋ยวเราจะจำลองสถานการณ์ว่าตอนนี้ก็อตซิลล่า มาบุกเมืองของเราโอเคไหม
โอเค
แล้วมันทำลายตึกทำลายรถยนต์ของเราเราก็เลยต้องเรียกให้ใครมาช่วย
อุลตร้าแมน
เรียกอุลตร้าแมนมาช่วยโอเคไหมโอเค
เซ็
เซฟ
ก
ปิ้ง
ว้าวมาดูสิ
ว้า สวยมาก
สวยมากเลย ไปจอดส่งคนแล้วบนตึกอาคารสูง
จอดที่สถานีตำรวจไหม
นี่สถานีตำรวจอยู่ตรงนี้
ไม่ได้
โอ้มันมีช่วยนะ อุ้ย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  นี่ เรียบร้อยแล้ว
รถพยาบาลไปรับคนไข้ไปส่งที่โรงพยาบาลหน่อยเร็ว
น้องภูมิเร็วเอารถ
พยาบาล
แล้วรถพยาบาลนี่โรงพยาบาลอยู่ตรงนี้
ได้
ซิ่งมาเลย รถพยาบาลมาแล้วนี่ จอดเลยจอดส่งคนไข้ตรงนี้
อ้าวนั่นมันธนาคารจะปล้นธนาคารเหรอ จะปล้นธนาคารเหรอ
ใช่
เอ๊ จะมีเด็กนี่รถนักเรียนมาส่งนักเรียนหรือยัง นี่รถนักเรียนที่มามีเนอะเห็นไหมจะมาโรงเรียนแล้ว
จอดส่งที่โรงเรียน เอาเด็กๆไปโรงเรียนกันลงได้แล้ว
ได้ครับโรงเรียน
มารถดับเพลิง ตุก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 
ไอ้คอเตอร์เด้
ตุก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 
เฮลิคอปเตอร์ไปที่ธนาคาร
เอามาเอาเงินก่อน
โจรหรือเปล่าเนี่ยโอ้
โอเค
เฮ้ยน้องภูมิ
ใช่
เสียงอะไรก็ไม่รู้อ่ะดังสนั่นเลย เหมือนจะมีปีศาจมาบุก เฮ้ย Godzilla มา
โอ้ ข้าจะพังเมืองนี้ให้ราบเป็นหน้ากลอง
อุ้ย Godzilla มาเต็มเลยอ่ะ
โอ้โรงเรียนนี่เด็กเยอะดีนักใช่ไหม
เฮ้ย
ต้องจัดการซะหน่อยแล้ว
อย่าเพิ่งเอามา
โอ้ เอาตุ้ง ตุ้ง ตุ้ง
อุลตร้าแมนช่วยด้วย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 
ใครบังอาจมาทำร้ายเรา เรียกพวก
โอ้โห
จับรถ
โอ้โห
ทุ่ม
อ้าวภูมิมาจับรถทุ่ม แล้วภูมิเกิดเหตุเพลิงไหม้เอารถดับเพลิงไปดับเพลิงก่อนเร็ว
วีโววีโว
ดับเพลิงเร็ว
โจอุลตร้าแมนเจ้าเพื่อนดุกเตือ อี
Godzilla บุก ทุ่ม
โอ้ยสู้กันใหญ่เลย
อันหน้ากากหลุด
เอ้ยหน้ากากหลุด ไหนขอดูดิทำไมหน้ากากหลุด เอ้า
เจ้าอุลตร้าแมนไม่มีพลังหรอก
ทำไมหน้ากาก โอ้โหมันจะ
ตัวนิดเดียว
ทำร้ายเฮลิคอปเตอร์เราหรือเปล่า
ไม่เหลือหรอก
อ้าวมันทำร้ายแล้ว
นี่แน
เคว้งตุ้มเอือ
่
ตาย
1 2 3เอาเลย
นี่แน่กัดคอกัดกัดคอกัดคอกัดคอไม่นี่แน่นี่แน่อาฮ่าหัวหลุดเลย
อุ้ย อุ้ย อ้าวแพ้นี่นะอุลตร้าแมนแพ้
อุลตร้าแมนหัวหลุดกัดกัด
อุลตร้าแมนหัวหลุดเรียกพวกมาเร็วเรียกพวกมาช่วยเร็ว
กัด นี่แน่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 
น้องภูมิเรียกพวกมาช่วยอุลตร้าแมนเร็ว
ช่วยตูตูตู
อ้า
เป็น
กระเด็นไปได้ยังไง ก็อตซิลล่า
ก็อดซิลล่ามันแพ้แล้วมันต้องเรียกพวกที่มันมี
เรียกพวกเลยตุ้ม
มือง่ามมันเรียกมือง่ามมาช่วยแน่ๆเลยนะภูมิมือง่ามอ่ะไอตัวมือง่ามอ่ะมันเก่งมากนะตัวนั้นน่ะ
ตุ้ม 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 นี่ นี่ ไอ้พวกนี้ เจ้ามนุษย์ นี่แน่ สู้เหรอ โอ้ยตัวขาดเลยตัวอุลตร้าแมนขาดเลย
อ้าวอุลตร้าแมนตายอีกแล้ว
โอ้
โอ้ยอ้าว
ไหนไหนอุลตร้าแมนสู้เราไหวหรือเปล่า
ช่วย
มันใช้น้องภูนี่มันมีกล้ามปูมันหนีบน้องภูขาดเลยเห็นไหมเมื่อกี้ เอาตัวไหนไปสู้กับมันดิ
มีแค่นี้เองเหรอ
นี่ตัวขาวไปขวิดมันเลย
คนไหนเก่งไหนจัดมาสิโอ้ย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 โอ
เอ้ ยเอ้ยเอ้ย้
ย
เป็นไง โดนเขา
มันเขาขวิดโอ้โห
เป็น ไงนี่คือนิ้วแม่
ตัวนี้เก่ง
โดนเขาปีดเป็นไง
เป็นไง เจ็บ
โดนเขาปีดหลายอันไม่เขาหลายอันด้วย
โอ้ ตุ่มผังตึกให้ลาบเป็นหน้ากองพ่นไฟมันเข้าไป
โอ้พ่นไฟใส่ตึก
เป็นไงตูตูตู ตูตูตู
ชา
เอ้ย ฮ่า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 
บูมเร็วไปจัดการเอาก็อตซิลล่าออกไปจากเมืองเราให้หมดไล่มันออกไป
เราไม่ไปเราจะพังมันให้หมดนี่แน่ไอ้พวกมนุษย์นี่แน่นี่ตัวอะไรเนี่ยพวกเดียวกันผิด
มันกัดพวกเดียวกันแล้วมันเป็นก็อตซิลล่าบ้า
นี่แน่
เป็นไง
โอ้ย
เราต้องพังมันเจ้าพวกอุลตร้าแมนไหนใครบอกว่าอุลตร้าแมนเก่งโธ่เอ้ย
นี่ภูมิตัวนี้มันเป็นตัวเก่ง
ไม่เห็นเจอใครมาสู้กับเราเลย
น้องภูมิตัวไหนไปสู้กับมันดี น้องภูมิ
ไอ้
ป๊าป๊ามาช่วยแล้ว
ได้ไปช่วยเลย
เชื่อ
ช่วย
เดี๋ยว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 
ไหน อุ้ยก็อตซิลล่ามันยืนอยู่เต็มไปหมดเลยน้องภูมิเราทำยังไงดี
ต้องต่อสู้
จะสู้เราไหวเหรอ อุลตร้าแม
ใช่
น้องภูมิเราพวกเรามายืนก่อนเร็ว
น ไหน
เราพวกเรามายืน
ยืนเยอะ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 ยืนเยอะ อุลตร้าแมนซีโร่
ตัวไหนอุลตร้าแมนซีโร่อะ
ไม่
ฝ่ายดีกับฝ่ายร้ายใครจะเป็นคนชนะ
คนนี้
คนดีใช่ไหม
ช่วย
พวกเจ้าต้องออกไปจากเมืองของข้าไม่อย่างนั้นข้าจะจัดการเจ้าให้หมด
ฉันจะเผาเมืองให้หมดเลย จะเผาให้ราบเป็นหน้ากลอง
ย่า
เลเซอ ร์ปู
ย่า ช่วย ใช่ไหมมะ
เร็วจัดการปล่อยพลังทำลายล้างก็อดซิลล่า
ย่าย่า
เดี๋ยวเราต้องรีบสร้างความสงบสุขให้กับเมื
ย่า
อง
น้องภูมิลากมันออกไปจากเมืองเราให้หมดเลย
โอ้ยเราหนีดีกว่าเจ็บเจ็บเจ็บจังเลย
เร็วเนี่ยน้องภูมิลากมันออกไปให้หมด
bye bye หนีก่อนนะ กระเด็นเลย เหลืออีกกี่ตัว
เหลือตัวเดียว
หมดแล้วหรือยังเร็วรีบเคลียร์ก่อนที่มันจะตื่นเร็ว
หมดยัง
เขา
มาทางนี้มาทางนี้เลย
เอาภูมิจะตื่นแล้วเร็ว
เอา เร็วเร็วเร็วระวังตก ก็อตซิลล่าตายหมดแล้ว
โอ้ชนะแล้วนี่นะ โอ้ในเมืองไม่มีก็อตซิลล่าอยู่เลยก็อตซิลล่าถูกไล่ออกไปนอกเมืองหมดแล้วเนี่ยโอ้ดูก็อตซิลล่าร้องไห้เนี่ยดูแล้วภูมิไล่ออกไปนอกเมืองหมดแล้ว
โอ้แพ้กลับบ้านกันหมด
โอ้ เก่งมากเลย
ตะ
แล้ว
ตึก
เราในนามของหัวหน้าของก็อตซิลล่า เอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย <laughs>
เราในนามของหัวหน้าอุลตร้าแมนขอขอบคุณน้องภูมิมากๆเลยที่ช่วยให้เราชนะในการต่อสู้ครั้งนี้
มาเร็ว เย้ ชนะแล้ววันนี้เรามายืนใกล้ๆหมามีแล้ว วันนี้เรามีคลิปสนุกๆน้องๆคนไหนที่รู้จักชื่ออุลตร้าแมน เหล่านี้อย่าลืมแวะมาคอมเมนต์บอกหมามีกับน้องภูมิที่ด้านล่างด้วยนะ อย่าลืมกด
ไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะเพื่อที่เจอกันใหม่นะ See you next time
bye bye ที่ช่องอะไรนะ
ที่ช่องหมูภูมิบางพี
หมีภูมิบางพลี
อะไรนะ เย
<laughs> เย้
้
อุตาเมโตะสู้แล้ว